เนาะ นอนแทง ใช่ครับเหนื่อยมาก โอ้โห อันนี้มันคืออะไรเนี่ย Intia Niots I don't know what that means. ก็มีอะไรที่นี้หรือเปล่า มีอะไรสนใจที่นี้หรือเปล่า ไม่น่าจะมีมั้ง หรือว่า ไม่มี เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดได้เลย ห้ามสูบบุหรี่ครับทุกคน มันไม่ดีกับสุขภาพนะ โอ้อันนี้มันเป็น puzzle หรือเปล่า อาจจะเป็น puzzle โอ้ย ฮัลโหล เจนไม่ใช่เจน <laughs> มันไม่ใช่เจน ระวังผีโอ้ก็ใช่ <laughs> แค่ว่าจะเป็นเจนก็ได้อาจจะเป็นใช่ก็ไม่รู้ <sighs> โอเค ไม่ได้ยิน อะไรเลย ไปเลย เจนเข้าไปที่นี้หรือเปล่า โอ้ย อยากดูพี่นางราพี่นางรามันคืออะไรนะ ไม่ได้รู้จัก ก็จะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า Oh shit จะมาอีก ไปไกลๆ ไปไกลๆผี เราจะตายแน่นอน ตายเลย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  เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว Oh, how far do we go back? Don't take me back to before the chemical thing, please. What? Tim, hang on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 . Did I read this before? Okay, we didn't read this before. What's going on?
เจน
Jen! Home Sweet Home Song อาจจะเล่น Home Sweet Home Song แต่ต้องเล่นอันนี้เสร็จแล้วนะ No, she's not in another building. She just went in there. Silly game. Don't worry, I know where to go now. Down here. เปิดอันนี้ แล้วก็ เปิดอันนี้ แล้วก็ Shh, everyone walk quietly. Yeah, when she goes in there, we're gonna run away. Oh, she's not going in there. Where are you going? จะไปไหนอ่ะ It's gonna turn around.
เออตาสวย สวัสดีครับตีแบบ โอเค โอเค ทุกคน She's leaving now. <laughs> ผมกลัว ไม่ต้องกลัวทุกคน <laughs> ตกใจหมด ไม่รู้เหมือนกันคุณกิซีไม่รู้เหมือนกัน เจนก็ไม่รักเราหรือเปล่า เสียใจ เราจะรอผีไป ทางซ้ายหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เราจะไปอีกได้ยังไง ไปทางนี้หรือเปล่า วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปทุกคน โอเค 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 go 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 วิ่ง วิ่งไม่ได้ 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 Okay, we had to escape. Okay, I'm running now. I'm running. I'm running. Good, good, good. โอเค ไม่เป็นไร ก็ง่ายดี เป็นเกมง่าย เอาเปิดไม่ได้ ว้าเอาตายแล้วอีกครั้งเลยอะ ทุกคน จะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ประตูมันล็อกแล้ว เอา แบบนี้ครั้ง เจน
เจน
ใช่แล้วรู้แล้วรู้แล้ว James in another room, try and find her. Okay. หน้านี้ยากเอาเหรอ Speed run, speed run.
ทุกคน Pro Gamer Strats. Did you see that? รอดแล้ว ทำไมมันช้าขนาดนี้ ไปที่ 4 ก็ได้ Doors closing. Okay. ใจเย็นๆครับ ใช่ครับ ใจเย็นๆครับ ทุกคน ไปทางนี้ได้ไหม ไม่น่าจะได้ Of course it's this one. Ah! Is this... Hello? คุณเบรตอีกครั้งหรือเปล่า ทุกคน มันเป็นคุณเบรตหรือเปล่า เบื่อ <laughs> ไม่ได้ พี่กลัวไหม ก็กลัวเนาะ แต่อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ Ah, here we go, here we go. That's what we need to find. Suicidal letter. อ้ยยพ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมทรมานเหลือเกิน ผมอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเธอ ผมจะถามเธอบ่าย ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ผมจะถามเธอไปทุกทีจะไม่มีอะไรจะมาอะไรนะ Something เธอของ <laughs> คนจากกันได้แม้แต่ความตายก็ตาม เอ้า Nothing can keep us apart, not even death. Okay. Well, it's a bit dramatic. Should probably chill out a bit. สวัสดีครับคุณพี I guess we gotta go in here, right? Deal with this guy. It's like คุณเบรตอีกครั้ง คุณเบรตอีกครั้งนะ The game is called Home Sweet Home. เป็นอะไรหรือเปล่า คนนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ฟังเหมือนว่ามันไม่สบาย จะไปข้างล่างหรือเปล่า ทุกคน ไปข้างล่างได้หรือเปล่า ดาวดิโก้ <laughs> อย่าไปข้างอย่าไปใกล้เออใช่ โอเคโอเคโอเค We gotta keep walking around a bit. ไปเห็นหรือยัง เฮ้ย ว้ายไม่เยอะ ทำไมไม่เยอะขนาดนี้ไอ้ไอ้เราจะตาย เราจะตายแน่นอน ตายแน่นอน เอ้า จะทำอันนี้ได้ยังไง ทุกคน เราจะทำอันนี้ได้ยังไง โอเค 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 เออโอเค เออ Pro. Pro. โอ้ยทุกคนอันนี้มันยากมากเนาะ มีแค่สีแดงเนาะ Shit ใจเย็นๆใจเย็นๆ Don't look this way, buddy. สายสุดได้ไหม น่าจะไม่ได้มั้ง เพราะว่ามีคนนั้นน่ะ มันจะมา มองเรา How the heck are we supposed to get through here? โอ้ยจะทำอันนี้ได้ไงทุกคนก็ไม่รู้ ไม่มีสีแดง ใต้โต๊ะอันนั้นนะ ใช่ไหมโอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ Oh, there's a spot in the middle that's clear. There's a spot in the middle. โอ้โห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 ทุกคน pro strats คิดว่า ตรงนี้ก็ไม่มีสีแดง แต่มีคนนั้นนะ โอเคโอเคโอเค turn around run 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 go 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 ชูย่อยย่อยย่อยทุกคน ทำได้เลย ทำได้เลย หุย อยู่น้ำ โอเคโอเคโอเค ผีก็ เข้าไปในห้องนี้ใช่ไหมครับ หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ไปทางนี้ได้ไหมไม่ได้ เราต้องไปที่ไหนอ่ะ เราต้องไปกลับไปที่นู่นใช่ไหม ต้องกลับไปที่นี้ คิดว่าเราต้องกลับไปที่นี้เนาะ แต่ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่มั้ง เราต้องไปที่ไหนทุกคน <laughs> งงมาก ตอนนี้งง อ๋อเห็นแล้วเจอแล้วโอ้โหทุกคน เห็นแล้ว ก็ง่ายดิ เออ Shush. Okay, now we're back in this flippin' room. มีแต่พี่เบรดใช่ไหม Oh, this is gonna be fun. Okay, where's safe over there? I see, I see. That corner. Okay, okay. Bah, ไปเลย This corner. He's gonna look over here. And then we're gonna go over here. โอ้ ได้ยินผีด้วย วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย รอดอยู่แล้ว รอดอยู่แล้ว ไปลิฟต์อีกครั้งไหม ไม่ได้ เราจะตาย เราจะตาย ปิงปอง ทำไมปิงปอง ทุกคนเฮ้ยยากมากเนาะ อาจจะเล่นคุณฮาน่าแต่ไม่รู้เหมือนกัน นี่มันยากเนาะ Gonna die again. ทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะ จะตายเราจะตายอีกแน่นอน <laughs> พี่เดชพูดไม่กลัวเลย เอ๊ะ น่าจะเป็นแบบ puzzle game เนาะ <laughs> อ้าว I'm not in here, I promise. ไม่มีใครอยู่ไทยอยู่นี่ไม่มีใครอยู่นี่นะ ไม่มีเลย ไปไกลๆ ไม่มีใครอยู่นี่นะ ไปไกลๆเลย น่าจะเป็นแบบ Okay, I think I understand now. Kind of, maybe. Oh, shit. She's gonna keep walking around. พี่หนีมัน ตระเวน แถวๆนี้เนาะ เราต้องหลีกเลี่ยง พี่นั้น ขณะที่เรา หลีกเลี่ยง ผีนี้ด้วย โอ๊ย ผิดเปล่า โอเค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  อาจจะไปได้ อาจจะไปได้ Where did she go?
Okay, she's behind us now. Wrong way, wrong way, wrong way. Don't come back in here. Okay, she's over there.